ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะวันนี้พามาดู Samsung Galaxy Z Flip หก นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบสายจอพับได้นะครับ ครับก็ราคาที่หน้าร้านนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แรม สิบสอง จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ถ้าจะเอาแรม สิบสอง ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อเดือนนะครับ ก็แล้วแต่ใช้บัตรเนาะ จะใช้บัตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปี สอง ปี หรือ สาม ปีนะครับ ก็ยังมีนะ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ให้มาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ก็เทรดเครื่องในส่วนนี้นะครับ แล้วก็รับส่วนลดไปอีก เก้าพัน บาทนะครับ ก็จะเหลือประมาณอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ ไปจับไปจองกันได้นะครับ หน้าจอก็ใหญ่สะใจด้านหน้านะครับ ก็สวยดีนะทำมาใหม่นะ ใครสนใจก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า